สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพิมพ์รายงานวิเคราะห์นะคะ การขายวิเคราะห์การซื้อนะคะ การ์ดเจ้าหนี้ การ์ดลูกหนี้นะคะเรามาเริ่มที่การวิเคราะห์การขายกันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะเข้าที่ระบบการขายนะคะ นี่เราจะเห็นคำว่ารายงานวิเคราะห์นะคะ เราเลื่อนลงมาค่ะ นี่เราจะเห็นคำว่ารายงานยอดขายรวมรายสินค้าและบริการนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ กำหนดขอบเขตนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราเช่นเดิมค่ะ 1 มกรานะคะ จนถึง 31 มกราค่ะ รหัสสินค้านะคะ ตั้งแต่อันแรกของเรานะคะ Royal Paris จนถึงอันสุดท้ายของเราเลยค่ะ กด ขอร้องนะคะ กด yes นี่แล้วร้องขอนะคะสำเร็จแล้วนะคะ รอสักครู่ค่ะ ระบบนะคะได้รับรายงานยอดขาย รายสินค้าและก็บริการของเราแล้วนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ เข้าไปดูนะคะ นี่อันนี้นะคะก็จะเป็นรายงานยอดขาย รวมรายสินค้าและบริการนะคะ ก็จะมีแบบทุกอันเลยค่ะทุกคน ก็จะมีตั้งแต่สินค้าตัวแรกของเรา เป็นวันที่เอกสาร มีจำนวนเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ขายไปเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่ กำไรต้นทุนที่ได้ มีต้นทุนเท่าไหร่ กำไรขั้นต้น ก็จะมีทุกสินค้าที่เรา กดเลือกไปเลยนะคะ นี่ก็มีเป็นบริการก็มีนะคะ รวมทั้งสิ้นนะคะก็คือ กำไรขั้นต้นนะคะก็อยู่ที่ 73,944.36 บาทค่ะ นี่เราก็จะกลับไปที่ Smartbiz นะคะ กดออกค่ะ กลับค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเป็น การ์ดลูกหนี้นะคะ รายงานการ์ดลูกหนี้ค่ะ เข้านี่เลยค่ะ เราออกมาปั๊บเราก็จะเจอ เหมือนเดิมที่เดิมนะคะ คือ รายงานการลูกหนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ มันก็จะเลือกเป็นเดือนมกราคมนะคะ ถึงเดือนมกราคมเช่นกันค่ะ ลูกค้านะคะเราจะเริ่มจาก ตั้งแต่คนแรกเลยนะคะ ลำดับแรก จนถึงลำดับสุดท้ายนะคะ ประเภทไฟล์นะคะก็เป็น PDF เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะคลิกร้องขอนะคะ มุมบนขวาเหมือนเดิมค่ะ กด yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จแล้วนะคะเราก็จะรอให้ระบบนะคะ ได้ข้อมูลของเราไปค่ะ นี่ ระบบนะคะบอกว่าได้รับรายงานของเราแล้วนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปดูค่ะ นี่ก็จะเป็นรายงานการ์ดลูกหนี้นะคะของเรา ก็จะมีวันที่ เลขที่ก็คือนี่จะเป็นบริษัท เซ็นทรัลวัตสันนะคะว่าเซ็นทรัลวัตสันเนี่ย ก็เคยมียอดยกมากับเราตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยแล้วก็เคยปีนี้ก็มีด้วย นี่ ยอดยกมา การทำธุรกรรมของเราต่างๆที่เราขายเราซื้อเราขายให้ลูกค้านะคะก็จะอยู่ในนี้หมดนะคะ รวมนะคะ คงเหลือก็คือ 10,891.10 บาทนะคะ โอเคค่ะเราก็จะกลับไปที่ Smartbiz ของเรานะคะ กดออกค่ะ กดกลับนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาพิมพ์รายงานวิเคราะห์การซื้อนะคะทุกคนเราก็จะเปลี่ยนนะคะเข้ามาที่ระบบซื้อนะคะอยู่ตรงข้างบนระบบขายค่ะคลิกเข้าไปค่ะ เราก็จะมาเข้าตรงรายงานวิเคราะห์นะคะ แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะคะรายงานยอดซื้อรายสินค้านะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ตั้งแต่วันที่1มกรานะคะ ถึง31มกรา31มกราโอเค สินค้าของเรานะคะตั้งแต่อันแรก ยันอันสุดท้าย ประเภทนะคะก็เป็น PDF ค่ะ แล้วก็กดร้องขอเหมือนเดิมนะคะ กด yes เหมือนเดิม ร้องขอสำเร็จค่ะแล้วก็รอให้ระบบ นี่ แจ้งเตือนจากระบบนะคะเราได้รับรายงานยอดซื้อสินค้าแล้วนะคะก็คือกดเข้าไปดูค่ะ กดตกลงนะคะ ก็จะเป็นรายงานยอดซื้อรายสินค้าที่เราได้ทำการซื้อมานะคะ นี่ก็จะเป็นมีวันที่เอกสารมีเลขที่เอกสารจำนวนราคา รวมเป็นเงินเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะมี รวมทั้งสิ้นนะคะทุกคน ที่เราซื้อนะคะ รวมเป็นเงินนะคะก็คือ 35,288 บาทนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะกลับเข้าไปที่ Smartbiz นะคะ คลิกออกค่ะ กลับค่ะ อันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะคะ การ์ดเจ้าหนี้นะคะ นี่เราก็จะเห็นนี้นะคะ เป็นรายงานการ์ดเจ้าหนี้นะคะ ตรงรายงานวิเคราะห์นะคะ อยู่ฝั่งขวาบนนะคะ ฝั่งขวาบน อยู่ฝั่งขวาบนนะคะ คือรายงานการ์ดเจ้าหนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะเลือกเดือนนะคะ ก็คือเดือนมกรานะคะ ถึงมกราเช่นกันค่ะ ผู้จำหน่ายนะคะ ก็คือตั้งแต่คนแรกนะคะ ยันคนสุดท้าย ประเภทนะคะ ก็เป็น PDF เหมือนเดิมค่ะ กดร้องขอค่ะ คลิก yes ร้องขอรายงานสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอค่ะ ให้ระบบได้รับนะคะ นี่ได้รับรายงานการ์ดเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคลิกคำว่าตกลงนะคะ เข้าไปดูค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรายงานการ์ดเจ้าหนี้นะคะ ก็จะมีวันที่เลขที่เอกสารนะคะ การซื้อ การจ่ายชำระเงิน แล้วก็คงเหลือนะคะ ก็จะมียอดยกมา แล้วก็จะมีซื้อในรายการในวันที่ 3 มกราคมที่เราซื้อที่ 3 มกราคมนะคะ ที่มีคู่ค้าของเรานะคะ ได้ซื้อไปนะคะ ก็จะมีซื้อคงเหลือเท่านี้ วันที่ 8 ก็มีนะคะ จ่ายชำระแล้วนะคะ ก็คือเป็นมีอันนี้คือซื้อมาซื้อนะคะแล้วบิลนี้นะคะวันที่ 8 นี้ก็คือมาจ่ายชำระเงินค่ะ ก็จะมีคนที่ 2 นี้จ่ายในวันนี้เลย ก็มีคนถัดไปก็คือยกมาแล้วก็จ่ายในวันที่ 4 เรียบร้อยเลยรายงานก็จะประมาณนี้นะคะเราก็ขอจบการนำเสนอพิมพ์รายงานวิเคราะห์ขาย วิเคราะห์ซื้อ การ์ดเจ้าหนี้ การ์ดลูกหนี้ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ